โรงเรียนอนุบาลป่าพยอม ตั้งอยู่ที่ หมู่สอง ถนนเอเชีย บ้านป่าพยอม ตำบลป่าพยอม อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง วิสัยทัศน์ ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนอนุบาลป่าพยอม เป็นองค์กรที่มีสมรรถนะสูง ยึดหลักธรรมาภิบาล มีความสามารถในการแข่งขัน ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน เป็นที่ยอมรับของชาวอำเภอป่าพยอม ซึ่งการส่งเสริมสุขภาพเป็นภารกิจสำคัญที่โรงเรียนจะต้องดำเนินการให้บรรลุตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน เพราะการเสริมสร้างสุขภาพกับการศึกษา เป็นสิ่งที่จะต้องดำเนินการควบคู่กันไป จากรายงานสรุปผลภาวะโภชนาการของโรงเรียนอนุบาลป่าพยอม เมื่อสิ้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ดี เอ็ม ซี พบว่านักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ ด้านน้ำหนักสูงกว่าเกณฑ์ค่อนข้างสูง ดังนั้นการออกแบบนวัตกรรมเพื่อพัฒนาสุขภาวะที่ดีของนักเรียน จึงมีความสำคัญและจำเป็นที่โรงเรียนจะต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน โรงเรียนจึงได้ดำเนินการพัฒนาสุขภาวะที่ดีของนักเรียนโดยใช้ PAYOM Model หนึ่ง P Plan โรงเรียนอนุบาลป่าพยอมดำเนินจัดการพัฒนาสุขภาวะที่ดี ที่เป็นระบบและชัดเจน มีการเตรียมความพร้อมในการดำเนินการ โดยการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา พร้อมทั้งมีคำสั่งและแต่งตั้งคณะกรรมการ จัดการโครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อสุขภาวะที่ดีของนักเรียน จากนั้นคุณครูศึกษาการพัฒนาภาวะโภชนาการของนักเรียน สอง A Activity โดยส่งเสริมการมีกิจกรรมเพื่อสร้างสุขภาวะทางกาย วาจา ส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ตามเกณฑ์มาตรฐาน มีสุขภาพจิตที่ดีเห็นคุณค่าในตนเอง มีความมั่นใจ กล้าแสดงออก สาม Y YouTube เนื่องด้วยดิจิทัลเป็นสิ่งดีๆที่สามารถยกระดับการศึกษาและประสบการณ์เรียนรู้ได้ นักเรียนสามารถเข้าถึงเนื้อหาหรือวิดีโอได้ ไม่ว่าตอนไหนหรืออยู่ที่ไหน ซึ่ง YouTube สามารถเป็นช่องทางที่ดีสำหรับศึกษาหาความรู้ และทางโรงเรียนได้สร้างช่องทางการสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook เพื่อประสานให้คำแนะนำกับผู้ปกครองและนักเรียน สี่ O One Another ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง ผู้นำท้องถิ่น เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และหน่วยงานอื่น ๆ ได้ประสานงานและร่วมมือซึ่งกันและกันในทุกๆด้านเพื่อส่งเสริมสุขภาวะที่ดีของนักเรียน ห้า M Meal and Milk โดยโรงเรียนได้จัดอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน โดยเน้นให้นักเรียนทุกคนได้รับสารอาหารครบถ้วนถูกต้องตามหลักโภชนาการ โดยใช้โปรแกรม Thai School Lunch เพื่อช่วยในการจัดการสารอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ และให้นักเรียนดื่มอาหารเสริมนม เพื่อส่งเสริมสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ แข็งแรง และมีน้ำหนักส่วนสูงเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย จากผลการนำโมเดลการบริหารจัดสุขภาวะที่ดีของนักเรียน โรงเรียนอนุบาลป่าพยอม PAYOM Model มาใช้ส่งผลให้ หนึ่ง นักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการด้านน้ำหนักสูงกว่าเกณฑ์ มีความรู้ความเข้าใจและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพ อยู่ในระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดเก้า ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ร้อยละ ยี่สิบสองจุดเก้า สอง นักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการด้านน้ำหนักสูงกว่าเกณฑ์ จากข้อมูลปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน มีจำนวนลดลงคิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดห้าแปด ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ร้อยละ สี่จุดห้าแปด และจากระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ดี เอ็ม ซี โดยเปรียบเทียบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่านักเรียนโรงเรียนอนุบาลป่าพยอม ที่มีภาวะทุพโภชนาการด้านน้ำหนักสูงกว่าเกณฑ์ มีจำนวนลดลงร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ สาม โรงเรียนอนุบาลป่าพยอมได้รับความร่วมมือในการพัฒนาสุขภาวะที่ดีของนักเรียนจากหลายหน่วยงาน ดังนั้น โมเดลการบริหารจัดการสุขภาวะที่ดีของนักเรียน โรงเรียนอนุบาลป่าพยอม PAYOM Model จึงเป็นนวัตกรรมที่มีประโยชน์ต่อนักเรียน ช่วยให้นักเรียนสามารถพัฒนาตนเอง ให้มีสุขภาวะที่ดี โรงเรียนมีนวัตกรรมที่สามารถนำไปเผยแพร่ให้แก่ชุมชนและหน่วยงานอื่น ๆ